สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องมายาวีพลังชีวิตช่องที่จะนำพาให้คุณได้ตื่นรู้กับพลังของชีวิตและนำพลังของชีวิตมาใช้ในการขับเคลื่อนให้ชีวิตของเรานั้นมีความสุขมีความสำเร็จ ถึงเวลาที่จะต้องล้างซวยล้างดวงตกถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องรับทรัพย์มีโชคลาภมีสุขภาพดีขึ้นทั้งหมดทั้งมวลไม่ว่าจะเป็นราศีใดจริงๆแล้วถ้าอยากจะทำก็ทำได้ทุกราศีแต่ที่ยกมาในหมวดราศีกันย์ราศีสิงห์ราศีพฤษภราศีมังกรราศีกุมราศีเมถุนราศีตุลราศีธนูราศีและราศีกรกฎก็เพราะว่าทั้งหมดนี้เป็นราศีที่จะต้องทำโดยด่วนแต่ว่าราศีใดก็ตามถ้าหากมีดวงช่วงนี้รู้สึกว่าตัวเองนั้นจะดีก็ไม่ดีเหมือนจะดีแต่ไม่ดีสักทีเหมือนไม่ทะลุเหมือนไม่ถึงเป้าสักทียุ่งยุ่งยากๆอยู่ก็ให้ทำได้เลยวิธีการนี้เป็นวิธีการโบราณซึ่งโบราณโบราณท่านได้ทำมาและหลายๆประเทศก็มีความเชื่อในเรื่องนี้เช่นกันดังนั้นนี่ก็เลยเป็นเรื่องที่เราไม่น่าที่จะมองข้ามหากกำลังเจอปัญหาอยู่ก็ให้รีบเข้ามาทำโดยที่เรานั้นไม่ได้มีค่าใช้จ่ายเลยวัตถุดิบที่จะใช้ก็เป็นวัตถุดิบที่เรามีในครัวเรือนทุกๆบ้านเลยนะคะวิธีการที่อาจจะแนะนำนี้เป็นการแก้การที่เราเจอวิบากกรรมใดๆก็ตามเจอเจ้ากรรมนายเวรจองเวรจองกรรมแล้วเราก็ทำบุญอุทิศบุญไปให้แต่ชีวิตก็ยังไม่ดีขึ้นเราทำนู่นทำนี่แล้วชีวิตก็ยังไม่ดีขึ้นหรือแม้กระทั่งบางทีเราเจ็บป่วยปวดข้อปวดคอปวดนู่นปวดปวดนี่ไปหาหมอก็ไม่รู้สาเหตุหาสาเหตุไม่เจออันนี้เราจะต้องอพิจารณาแล้วล่ะค่ะว่าสิ่งที่ปิดตาปิดหูปิดตาทำให้ตัวเรานั้นไม่เจอไม่พบสาเหตุนั้นมันจะต้องมีที่ไปที่มามันจะต้องมีสิ่งเร้นลับอะไรสักอย่างที่คอยปิดหูปิดตาเราอยู่หรือแม้กระทั่งการทำงานทำการสิ่งใดก็ตามเหมือนว่ามันจะดีแต่มันก็ไม่ดีมันก็จะมีอะไรมาคอยขัดขวางโน่นนี่นั่นหรือแม้แต่การที่แบบลมเพลมพัดเกิดโน่นเกิดนี่โดยที่เรานั้นไม่หาสาเหตุไม่เจอและไม่รู้จะแก้ปัญหาอย่างไรดวงก็ตกสิ่งที่ไม่ดีก็เข้ามาโดยที่แบบรุมเร้าอะไรหลายอย่างเรื่องราวเหล่านี้เราสะเราสามารถที่จะแก้ได้ด้วยวิธีการนี้ทำแบบนี้แล้วชีวิตเราจะดีขึ้นจริงค่ะ นั่นคือการที่เราอาบน้ำเกลือ ทำไมแอดถึงบอกอย่างนี้ เพราะว่าเกลือนั้นตามความเชื่อของคนโบราณ ไม่ว่าจะเป็นคนชาวจีน หรือชาวญี่ปุ่น ต่างก็ศรัทธาในเกลือ เพราะว่าเขาเชื่อว่าเกลือนั้นจะเป็นตัวที่ช่วยขจัดสิ่งไม่ดีสิ่งเลวร้ายออกไปจากชีวิตได้ คนจีนบางคนบาง บางศาสตร์นะคะ เขาก็จะ ให้วางเกลือไว้ตามมุมบ้านเพื่อที่จะปกป้องภูตผีปีศาจ คนชาวญี่ปุ่น เขาจะ มีความเชื่อว่าถ้าพกเกลือติดตัวจะป้องกันภูตผีปีศาจได้ และเกลือก็คือสิ่งที่ช่วยรักษาไม่ให้ข้าวของเน่าเสียได้ง่าย นี่คือความเชื่อในเรื่องเกลือ และเกลือนั้น ในความเชื่อของ ของคนไทยสมัยโบราณ เวลาที่เราไปงานศพไปเผาศพกลับมาบ้าน เขาก็จะใช้เกลือนั้นโรยก่อนที่จะเดินขึ้นบ้าน เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ภูตผีปีศาจเข้าไปในบ้าน นี่ก็เป็นความเชื่อในหลายๆ ศาสตร์หลายๆชนชาติ เรื่องนี้นะคะไม่เชื่อแต่อย่าลบหลู่ เพราะอะไร เพราะว่าการที่เราไม่ต้องได้ลงทุน เราลองทำ เพราะวิธีการนี้มันเป็นวิธีการที่ คนโบราณเขาได้ทำมาแล้วเขาก็เห็นผล เขาก็นับถือมา เขาก็เชื่อมั่นมา เราก็ลองมาทำดูเผื่อชีวิตของเราจะดีได้ ความเชื่อในเรื่องการอาบน้ำเกลือนั้นคือการที่ เกลือจะช่วยล้างอาถรรพ์ ช่วยให้เจ้ากรรมนายเวรนั้นปลดปล่อยเราแก้กรรม ช่วยเรื่องลมเพลลมพัด ช่วยเรื่องขับไล่ภูตผีปีศาจวิญญาณชั่วร้าย ขับไล่ความอัปมงคล และช่วยให้เรานั้นเปิดโชค เปิดดวง รับทรัพย์ รับสิ่งดีงาม ช่วยให้สุขภาพของเราที่หาสาเหตุไม่เจอ โรคร้ายที่หาสาเหตุไม่เจอนั้น จะได้ เปิดให้ เราหาสาเหตุเจอ แล้วก็รักษาได้ถูกทางถูกวิธีด้วย วิธีการก็คือเตรียมน้ำไว้หนึ่งกะละมัง แล้วเอาเกลือสักหนึ่งกำมือนะคะ ไปใส่น้ำต้มให้ละลาย คนให้ละลาย แล้วก็เทน้ำนั้นลงมาใส่กะละมัง เทน้ำเกลือลงใส่กะละมัง คนให้เข้ากัน จากนั้น ให้เราตั้งอธิษฐานจิต โดยการที่เริ่มด้วยการ สวดมนต์ ให้สวดนะโม ตั้งนะโมสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสามจบ เสร็จแล้ว ก็ให้อธิษฐานโดยที่เอ่ยว่า ข้าพเจ้า บอกชื่อไปบอกนามสกุลไป บอกวันเดือนปีเกิดและอายุ และบอกสถานที่บ้านที่เราอาศัยอยู่ อย่าลืมบอกให้ครบถ้วนเลยนะคะ ทั้งบ้านเลขที่ ตำบล อำเภอและจังหวัด บอกให้ครบทุกข้อมูล จากนั้นตั้งจิตอธิษฐานแล้วกล่าว วันนี้ข้าพเจ้า ได้ทำพิธีอาบน้ำเกลือ ขอให้พระแม่ธรณี พระแม่คงคาจงมาเป็นพยาน ช่วยขจัดปัดเป่า สิ่งอัปมงคลทั้งหลายในตัวของข้าพเจ้า สิ่งไม่ดีทั้งหลายในตัวของข้าพเจ้า ขอให้น้ำเกลือนี้ จงล้างออกไปให้หมดให้สิ้น ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐาน ขออำนาจบุญบารมีของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงช่วยเบิกบุญของข้าพเจ้า มาอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรบรรพบุรุษทั้งหลายเทวดาทั้งหลาย ขอให้เจ้ากรรมนายเวรที่กำลังจองเวรจองกรรมข้าพเจ้าอยู่ ที่กำลังมาสนองวิบากกรรมทำให้ข้าพเจ้าขัดข้องอยู่ไม่ว่าจะในเรื่องใดๆ ขอให้ท่านทั้งหลายจงรับผลบุญผลกุศลนี้ และเลิกจองเวรจองกรรมแก่ข้าพเจ้า สิ่งไม่ดีทั้งหลาย บาปกรรมที่ไม่ดีทั้งหลายที่ข้าพเจ้าเคยทำขอให้สลายไปหมดไปล้างให้หมดไปด้วยน้ำเกลือนี้ ขอให้เปิดบุญ เปิดบารมี เปิดโชค เปิดลาภให้ชีวิตของข้าพเจ้าได้มีความสุข ความสำเร็จ ในทุกๆด้าน ข้าพเจ้าขอถอนคำสาปแช่ง คำด่าคำสาบานทั้งหลาย ขอให้บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล ขอให้ชีวิตพ้นจากภัยพาลทุกประการทั้งปวงด้วยเถิด นับต่อนนี้ไปขอให้ชีวิตของข้าพเจ้าพบแต่ความสุข ความดีงาม คิดทำกิจการสิ่งใดก็ขอให้มีแต่ความเจริญร่ำรวย สุขภาพดี คนรอบข้างมีแต่กัลยาณมิตร ได้พบเจองานดีๆ เงินดีๆ ได้พบเจอกัลยาณมิตรดีๆ สิ่งแวดล้อมดีๆ มีความสุขในทุกๆด้าน เจริญด้วยวรรณะสุขะพละปฏิภาณ ทรัพย์สินสมบัติตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเถิด สาธุ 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 จากนั้นก็ให้กลั้นลมหายใจ แล้วตักน้ำในกะละมัง ราดรดตัวเองตั้งแต่หัวจรดเท้า ราดสามขัน เจ็ดขัน หรือเก้าขัน จากนั้นก็ไปอาบน้ำตามปกติ ให้ทำอย่างนี้ ก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดิน ทำให้ครบสามวัน นอกจากนี้ความเชื่อเรื่องของเกลือนั้น ยังเชื่ออีกว่าถ้าบ้านใดที่มีปัญหารุมเร้ามากมาย หรือแม้แต่ ถ้าหากเราซื้อรถมือสองมา เราไม่รู้ที่ไปที่มา ท่านก็ยังให้เรานั้นนำเงินเหรียญผสมกับเกลือเม็ด แล้วนำเอาไปโรยรอบบ้าน ขับไล่สิ่งชั่วร้าย หรือโรยรอบรถ จากนั้นเมื่อครบหนึ่งวัน ก็ให้ไปกวาดเอาเกลือและเหรียญนั้นมาห่อไว้ ใส่ผ้าขาวไว้ แล้วนำไปวางไว้ใต้ต้นไม้ การที่เราเอาเหรียญผสมกับเกลือนั้น ไม่ต้องมากสักจำนวนหนึ่ง และเวลาที่เราเอาเกลือและเหรียญนั้นโรย หากเป็นบ้านให้โรยรอบบ้าน และถ้าเป็นรถให้โรยไว้ในตัวรถบ้างจำนวนหนึ่ง และโรยรอบรอบรถ ชาวโบราณเชื่อว่าเกลือคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คือความบริสุทธิ์ที่สามารถที่จะขับไล่สิ่งชั่วร้ายสิ่งอัปมงคลออกไปจากชีวิต นอกจากนี้ยังเชื่ออีกในด้านความเป็นสิริมงคลว่าเกลือนั้นสามารถที่จะดึงดูดความเป็นสิริมงคล ดึงดูดโชค ดึงดูดทรัพย์เข้ามาในบ้านเรือนได้ด้วย อย่างไรก็ตามปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อเรามีความเชื่อความศรัทธาอย่างแน่วแน่ ดังนั้นหากมีความเชื่อความศรัทธาอย่างแน่วแน่ ก็จะเกิดผลได้จริง ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆลัคนาราศีที่กำลังเจอปัญหาอยู่นะคะ ลองเอาเคล็ดลับนี้ไปใช้ได้ผลอย่างไรมาเล่าสู่กันฟังนะคะ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้แอดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ